เราอยู่กับพระเจริญ อิสสโร ซึ่งเป็นรักษาการแทนเจ้าอาวาสวัดทุ่งหินผุด
วันนี้พวกเราจะมาถามความเป็นมาของวัดทุ่งหินผุดกันค่ะ
พระอาจารย์ครับ ผมอยากรู้ว่าความเป็นมาของวัดทุ่งหินผุด เป็นอย่างไรครับ
ก็ เอาเท่าที่รู้เท่าที่รู้มานะครับเท่าที่รู้มาก็ ความเป็นมาของวัดทุ่งหินผุดเมื่อก่อน ก็เป็น วัดเล็กๆนะครับวัดเล็กๆแต่ว่ามีพื้นที่กว้าง เมื่อก่อน พื้นที่ของวัดก็เลยไปที่โรงเรียนแล้วก็อบต.เมื่อก่อน โรงเรียนทุ่งหินผุดเมื่อก่อนสอนกันอยู่ในวัด มีการเรียนการสอนอยู่ในวัดทุ่งหินผุด ครั้งเมื่อพระอาจารย์ผอม เมื่อก่อน อาจารย์ผอม มารุ่นของอาจารย์ผันแล้วก็อาจารย์ปลอม ต่อมาพอมีพ่อท่านเอียด การเรียนการสอนก็พัฒนาขึ้นมีครูมาเยอะขึ้น พ่อท่านเอียดก็เลย ย้ายโรงเรียนจากสอนในวัด ไป ตั้งโรงเรียน ตั้งโรงเรียนที่ที่โรงเรียนทุ่งหินผุด เพราะเมื่อก่อนเป็นเขตของวัด แล้วก็แบ่งเขตวัดให้เป็นเขตของโรงเรียน วัดทุ่งหินผุด ต่อมาวัดทุ่งหินผุดจากเคยมุงจาก มุงหญ้ากาเคยทำด้วยไม้ต่อมาก็พัฒนามาเรื่อยๆจนมาเป็นโรงเรียนวัดทุ่งหินผุดทุกวันนี้
พระอาจารย์ครับ พระอาจารย์ครับ ผมอยากให้พระอาจารย์เล่าประวัติของพ่อท่านเอียด ให้ฟังหน่อยครับ
ประวัติของพ่อท่านเอียดเมื่อก่อนท่านเป็นคนพัทลุง บวชพระ มาจากพัทลุงแล้วก็เดินธุดงค์มาอยู่ที่ วัดหัวเขา นาโยง ตอนนั้นพอดีว่าทางวัดทุ่งหินผุดไม่มีพระอยู่ ไม่มีพระจำพรรษาอยู่เลย ทาง ชาวบ้านในยุคนั้นก็เลย ไปกราบนิมนต์พ่อท่านเอียด ให้มาจำพรรษาที่วัดทุ่งหินผุด จากนั้นพ่อท่านเอียดก็มาอยู่วัดทุ่งหินผุดก็เริ่มพัฒนาขึ้น จาก ผู้คนที่รู้จักพ่อท่านเอียดแล้วก็ได้ พึ่งพาใบบุญจากความศักดิ์สิทธิ์ของตะกรุดผ้ายัน และคาถาต่างๆจนทำให้มีคน รู้จักวัดทุ่งหินผุดเพิ่มมากขึ้น ก็เลยได้ เริ่มพัฒนาวัดทุ่งหินผุดจนมามีโบสถ์ แล้วก็มี ศาลา โรงเลี้ยงศาลาโรงศพตั้งศพตั้งแต่นั้นมาวัดก็เป็นวัดที่ เจริญขึ้นและเป็นที่รู้จักของคน โดยทั่วไป ตั้งแต่นั้นมาครับ
พระอาจารย์ครับผมอยากรู้ความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านเอียดว่าเป็นอย่างไรบ้างครับ
ซ้
พระอาจารย์ครับพวกเราอยากทราบว่าความศักดิ์สิทธิ์ของพ่อท่านเอียดมีความเป็นมาอย่างไรบ้างครับ เพราะว่าพวกเราได้ยินเสียงประทัดทุกวันเลย
ำค่ะ
มาบน
ความศักดิ์สิทธิ์ของพระท่านเอียดก็ ถ้าพูดกับ ผู้หลักผู้ใหญ่หรือ ตำรวจทหารเขาบอกว่ามีความศักดิ์สิทธิ์ที่ มีความ เหนียว อยู่ยงคงกระพัน ทหารตำรวจหรือนักเลงเมื่อก่อนก็จะรู้ดีแต่ว่า ทุกวันนี้ที่นักเรียนได้ยินเสียงประทัดอยู่ทุกวันก็ เพราะว่ามีคนมาบนบาน บางคนป่วย โดยไม่รู้สาเหตุ แล้วไปหาหมอหมอก็ หาเหตุของความป่วยไม่เจอ ก็บนพ่อท่าน บนพ่อท่านเอียดว่าขอให้หาย พอหายก็มาจุดประทัด บางคนก็บนว่า ให้ขายของดี ขายของหมดตามที่ต้องการก็มาจุดประทัด บางคนมีงาน แต่งงานหรือมีงานต่างๆ ชอบบนว่าให้ฝนแรงอย่าให้ฝนตก พออ่านผ่านไปด้วยดีก็มาจุดประทัด ก็มีหลายอย่างที่ที่บนได้แล้วก็ไหว้รับ ทั้งมาจุดประทัดทั้งตั้งน้ำแดงแล้วก็ติดตองติดตองที่รูปปั้นครับ
เหมือนอยากมีคู่นี้ได้ไหมคะ
บางคน ถ้าอยากมีคู่
หรือมีลูกอะไรเงี้ย
อยากมีลูกก็ได้ครับบางคนที่อยู่มาหลายปีไม่มีลูกก็มาขอกับท่าน
อ๋อ อ๋อ
ก็มีคนเคยได้
แล้วเรื่องถูกหวยอะคะ
เรื่องถูกหวยท่านไม่ค่อยรับ
อ๋อ
ถ้าเป็นเรื่องถูกหวยนี่ท่านไม่ไม่ค่อยมา
ได้ยินใช่ไหม
ถ้าให้ไปสอบเป็นตำรวจหรือเป็นทหาร ท่านรับ
อ๋อ
แต่ถ้าไปเล่นการพนันหรือไปซื้อหวย ซื้อเบอร์ท่านไม่รับ
อืม
ท่านคงไม่ชอบนะครับ ท่านคงไม่ชอบให้ใครเล่นการพนัน
เอป้าเออไม่ไม่เอา
<laughs> เออเออต่อต่อเอ๊ะอะไร
ไม่เอาคำว่าเอพระอาจารย์ครับ ผมพวกผมอยากรู้ว่าคำว่า ทุ่งหินผุด มีความเป็นมาอย่างไรครับ
ที่ได้ชื่อทุ่งหินผุดนะครับ เพราะว่า เมื่อก่อน เมื่อตอนที่ยังไม่ถมดินขึ้นมานะครับ มันเป็นมันเป็นทุ่งนา เป็นทุ่งเลี้ยงสัตว์ แล้วก็มันมันอยู่ต่ำกว่านี้ ข้างใต้ดินอ่ะมันเป็น โขดหินขนาดใหญ่ แล้วก็มันมีมันมีเป็นแหลมแหลมโผล่ขึ้นมาเป็นบางที่บางที่ ในสนามโรงเรียนก็เคยมีเมื่อก่อน มีเป็นยอด มันคล้ายๆเป็นภูเขาหินอยู่ข้างใต้ครับ แล้วก็มียอดโผล่ขึ้นมา เป็นบางจุดบางจุดอยู่
อืม
ทั่วพื้นที่
ก็เลยเรียกว่า
ก็เลยเรียกว่า
ทุ่งหินผุด
ทุ่งหินผุด
อ๋อค่ะ
แต่ว่าทุกวันนี้ก็พัฒนามาถมดินขึ้นมาเรื่อยๆก็เลยไม่ไม่ค่อยเจอหิน
ก็ไม่เจอแล้ว
แต่ถ้าจะขุดบ่อคงจะเจอแน่นอน
อ๋อ ค่ะ
เดี๋ยวให้พระพูดแล้วก็เดี๋ยวเราเทลง
ตั้งนะโมสามจบ
มาทำความดีถวาย น้ำ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กรวดน้ำเลยตั้งใจเลย ยะถาวาริวหาภูราปาริปุเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจฉิตังปัตติตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยตา มณิโชติระโสยตา สัพพิติโย วิวัชชันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจจังวุฒาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง ขอให้ร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าไข้ ขอให้พบแต่ความดีขอให้มีแต่ความสุขขอให้เป็นคนขยันเล่าเรียน ขอให้เป็นคนเก่ง เรียนดี ตลอดไปเทอญ